จับได้คาหนังคาเขาเลย แย่งอาหารปลาเหรอ ฮะ ทำไมอ่ะ ข้าวเราไม่อร่อยเหรอ แล้วแย่งอาหารปลาลูก ฮะ นี่ นี่เอาขาลงเข้าไปเหยียบทั้งสองขาแบบนี้เลยเหรอ ฮะ เอาขาลงไปเหยียบอย่างนี้เลยเหรอ อ้าว โอ้ย อร่อยจังเลย โปรตีน 40 ใช่ไหม โปรตีน 40 กินแล้วลงไปว่ายน้ำเหรอลูก ฮะ กินแล้วลงไปว่ายน้ำได้เลย
ซื้ออาหารปลาให้ตัวเองกิน
สงสัยต้องซื้ออาหารปลามาเลี้ยงแล้วมั้งเนี่ย พอแล้ว เอ๊ะ เดี๋ยวปลามันไม่มีกิน อึ๊บ เอ้ย เอาขาขึ้น โอ้ย บักอันนี้ ไม่ พอ นั่งลง พอ
ปลาป่น
พอ พอ
ครับ
ไปฟ้อง ไปฟ้อง แม่ไม่ให้กิน ไปฟ้อง
มีกินรำไหม ไม่มีรำ
อ่ะ กินรำไหมลูก อ่ะ กินรำไหม กินไหม ถ้ากินรำนี่ เอารำก็กิน อ่ะ เอาเข้าไป ไม่ต้องกินแล้วมั้ง อาหารเม็ด
ไม่กินครับผม
ก็คุณ ลงไปว่ายน้ำเลย ไป กินข้าวเหมือนปลา ลงไปว่ายน้ำเลย